เราจะสามารถได้ทำในสิ่งที่เรารักได้ นั่นคือตัวตอบโจทย์คำว่าความมั่งคั่ง สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วครับ โจจาก Wealth Academy ครับ วันนี้หลายคนคงมีคำถามครับ ระหว่างคำว่ารวยกับมั่งคั่งต่างกันอย่างไร รวยเนี่ยแปลว่ารายได้ที่เกิดนะครับ เราจะเกิดจากสองทางครับหนึ่งคือใช้แรงหารายได้ กับอีกอันหนึ่งคือใช้เงินหารายได้ครับ หรือที่เขาเรียกว่าใช้แรงทำงานกับใช้เงินทำงาน เอารายได้สองอย่างนี้มารวมกันนะครับสองอย่างนี้เมื่อรวมกันแล้วเพียงพอต่อรายจ่ายที่ต้องจ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ แบบนี้เราเรียกว่ารวยแล้วครับ ส่วนความมั่งคั่งต่างยังไงกับรวยครับ ความมั่งคั่งเกิดจากการที่เราใช้เงินทำงานครับ มีรายได้เข้ามาเพียงพอต่อรายจ่ายในชีวิตประจำวันครับ เราถือว่าเรามั่งคั่งครับ แน่นอนครับทุกคนเนี่ยใฝ่หาคำว่า financial freedom นะหรืออิสระทางการเงิน ทุกคนก็อยากที่จะไปสู่ความมั่งคั่งครับ แต่การที่จะไปสู่จุดความมั่งคั่งได้เนี่ยยังไงก็ตามเราควรจะเริ่มต้นจากเรารวยก่อนนะครับ ใช้แรงทำงานให้มากนะครับเพื่อจะมีเงินนำเงินไปต่อยอดลงทุน เพื่อให้ได้ passive income เข้ามาจะเป็นหนทางสู่ความมั่งคั่งครับที่สำคัญที่สุดรู้ไหมฮะความมั่งคั่งหรือหลาย ๆ คนบอกเฮ้ยฉันอยากเกษียณเร็วเราจะเกษียณได้เมื่อไหร่ ตัวที่วัดว่าจะเกษียณได้เมื่อไหร่ เราจะมีการควบคุมอยู่สองตัวครับตัวแรกคือรายได้จากเงินทำงาน ประกอบกับรายจ่ายที่เราต้องมี อิสระทางการเงินหรืออยากเกษียณไม่ได้แปลว่าเราต้องมีเงินเยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับบางคนอาจบอกว่ามีรายได้จากเงินทำงานเพียงแค่เดือนละประมาณ สองหมื่น สามหมื่น แต่มันเพียงพอต่อรายจ่ายที่เราจ่ายในแต่ละเดือน แค่นี้ถ้าเราพอใจอยู่แค่นี้คิดว่าตรงนี้คือสบายแล้ว สิ่งที่ตามมาหลังจากนี้คืออะไรครับ หลังจากนี้คืออิสระทางการเงินหรือที่เราจะสามารถได้ทำในสิ่งที่เรารักได้ นั่นคือตัวตอบโจทย์คำว่าความมั่งคั่งสรุปสุดท้ายนี้นะครับความมั่งคั่งหรือความมีอิสระทางการเงินของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับตั้งเป้าหมายเรื่องของความมั่งคั่งแต่ละคนเนี่ยนะครับต้องเอาให้ชัดเจนครับโดยที่มีจุดเริ่มต้นเล็กๆครับจากการที่เราอย่าลืมนะครับยังไงเราต้องใช้แรงทำงาน เพื่อให้ได้มีเงินเก็บมาแล้วเอาเงินเก็บนั้นไปต่อยอดขยายผลครับเพื่อให้เกิดรายได้ที่เป็นฝั่งของการใช้เงินทำงานให้มากขึ้น จุดเริ่มต้นเล็กๆเนี่ยแหละครับจะเป็นบันไดหรือ step ไปสู่ความมั่งคั่งในอนาคตของแต่ละคนได้เคล็ดลับระหว่างเรื่องความรวยความมั่งคั่งครับน่าจะให้ข้อคิดแต่ละคนนะครับว่าหลังจากนี้ไปเราจะวางแผนเกษียณหรือมีอิสระทางการเงินได้อย่างไร ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับกับความรู้ดีๆแบบนี้ขอบคุณมากครับ